พระหลวงปู่โต๊ะ พระสมเด็จปกโพปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนื้อเกสร องค์ที่นำมาให้ชมเป็นบล็อกขอบเหลี่ยมนะครับอ่าซึ่งในรุ่นนี้นะครับจะมีบล็อกขอบเหลี่ยมกับขอบมนนะครับ ขอบเหลี่ยมคือเป็นเหลี่ยมๆนี้นะครับอ่าถ้าขอบมนจะมนๆนะครับ และเนื้อจะเป็นเกสรแบบขุยๆนะครับออกขาวๆนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าเกสรแช่น้ำมนต์ก็แล้วแต่แต่จริงๆไม่แช่น้ำมนต์นะครับ แต่แค่เป็นเนื้อ ขุยๆนะครับ อันนี้เป็นบล็อกขอบเหลี่ยมนะครับ โดยบล็อกขอบเหลี่ยมนะครับ ถ้าสวยนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าท่านนี้จะเป็นลูกปิงปองเลยนะครับ คือเป็นลูกลูกแบบเด้งๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเด้งๆขึ้นมาเลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเกสรโซนเข้มมีคราบแป้งเดิมๆลองพิมพ์แบบไม่ผ่านการใช้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ อ่า การพิจารณาความแท้นะครับ เนื้อที่สำคัญมากเลยนะครับ อ่า แล้วก็ดูพิมพ์นะครับ องค์นี้ถือว่าทุกอย่างจุดเส้นรอยตัดติดชัดเจนทั้งหมดนะครับ มีคราบแป้งทั่วองค์คือพระได้เดิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ส่วนใหญ่ปกโพปีหนึ่งแปดเนี่ย ตัวหนังสือด้านหลังจะไม่ค่อยชัดนะครับ อ่า โดยปกโพปีหนึ่งแปดเนี่ยปลุกเสกทั้งหมดห้าไตรมาสนะครับ คือรุ่นนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ นะครับ แฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับ จะขายนะครับ ทุกรุ่นทุกพิมพ์ส่งรูปให้ดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับ มาเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูครับ นี่นะครับ จับมานะครับ องค์นี้ทำไมถึงบอกว่าสวย สวยมากดูนะครับ นี่นะครับคราบของเกสรนะครับ ทั่วองค์เลยนะครับ แล้วก็คราบแป้งรองพิมพ์ แม่พิมพ์กดคมลึกชัดมากๆ โพติดทุกโพ หน้าเป็นรูปปิงปองเลยนะครับ และดูพระได้เดิมจัดๆนะครับ พระแบบนี้นะครับ ก็เรียกพระไม่ผ่านการบูชาใช้เลยนะครับ เป็นพระเก่าเก็บ แล้วก็องค์นี้สังเกตไหมครับหนาด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมไปดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ จะหาตัวหนังสือชัดอย่างนี้นี่หายากแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรอยตัดนะครับ ชัดเจนนะครับ อ่า โอเคนะครับ สวัสดีครับ